ฉันปรับตัวได้ยอย่างคล่องแคล่วฉันปรับตัวได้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 อย่างคล่องแคล่ว ฉันปรับตัวได้ยอย่างคล่องแคล่วฉันปรับตัวได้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 อย่างคล่องแคล่ว